โอเค
สามสองหนึ่ง เริ่มนะ อ่ะมาตอนนี้เรียกว่าเป็นสถิติทำลายสถิติทุบสถิติเก่าไม่หยุดแล้วสำหรับพรหมลิขิต
พรหมลิขิต
เก่ง
เออ แล้วอะไรอ่ะ
การที่เรา
ไม่เป็นไรสวยอยู่ หิวเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสวยเราสวยเราสวย
อย่าเอาออกนะคะ
เออ
ทุกคนอย่าอย่าจำนะคะ
เออ
เอาใหม่ค่ะ
ไปแล้ว
จ้า
เอามาเลยเอาทุบทุบเจ้าเอาเจ้าทุบประโยค
จ้า ค่ะ ค่ะ ถูกเก่ง
เออ
ค่ะ
ดูมีความสุขนะ
อ้าวก็แน่นอนอยู่แล้วเราอุตส่าห์แบบตรากตรำทำมานานค่ะปีแปดเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบคิวก็คือเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็เล่นหลาย
เออ เออ
character แต่ว่าที่สำคัญสำหรับเบลที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องเนี้ยคือการเป็นพุดตานที่จะต้องมีทั้งความตอนนี้พูดได้แล้วมีทั้งความการะเกดและมีทั้งแบบคนใหม่อะค่ะ
อืม เออ อ่ะอ่ะ นี่ อ่า
คนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคือแบบมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเบลแบบแทบจะเป็นไบโพล่าตอนนั้นแบบ
อารมณ์ก็สวิงเออจริงเหรอ
คือมันแบบมันเหนื่อยมากใช่ค่ะ
มันได้แต่ตัวเนาะอืม
เรตติ้งเจ็ดปลายๆแล้วหลายคนถามว่าทะลุแปดเลยไหมวันนี้
เออ
ก็อยากนะคือถ้าดูตามสถิติอะค่ะมันเป็นไปได้
อ่ะ คือเรื่อยๆ อันนี้เบลเบลเขาเรียกว่าวางใจได้อย่างเมื่อก่อนนี้เบลบอกก็ยังกังวลเพราะยังเหลืออีกหลาย อี พี แต่ตอนนี้มันขึ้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 นยังไม่ drop เลย
คือไม่ได้วางใจในแง่ของเรตติ้งแบบคือไม่ได้มองในจุดนั้นสักเท่าไหร่แต่ว่ายังไม่วางใจในเรื่องของแบบเรื่องราวก็ลุ้นลุ้นแบบทุกคนดูทุกคนนะคะเพราะว่ามันเหลืออีกหลายตอนมันไม่คุ้มเลยอ่ะ
อืม อืม อ่า อยากได้สักเท่าไหร่ในใจเบลความฝันเอาเป็นความฝัน
สิบสักที
ความฝันเหรอก็เลขสอง
อ๋อไม่แน่นะ
หวังว่าค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆเลขสองตัวนี่คือเห็นเห็นบอกว่าเบลเบลเนี่ยเบลก็คือจะเลี้ยงนักข่าวเลยทั้งวงการเลยยังไง
หรอ ได้สิจดไปเล
เออ
ย
อันนี้บันทึกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบล
เลี้ยงอะไรเดี๋ยวว่ากัน
ขอบันทึกภาพแล้วเด้อ
ทุกคนคะช่วยแบบไหว้พระขอพรให้เบล
เออ
เอ
ด้วย
ไปมูมาหรือเปล่า
อแล้วเบลมีมูไหมล่ะ
เราไปมูมาหรือเปล่า
ไม่ได้มูค่ะแต่ว่าได้มีการไปไหว้พระพรหมในวันแรกก่อน on air
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคือยังไม่มีโอกาสได้ไปไหว้ค่ะแล้วเบลอ่ะไปทำงานที่ช่องเบลก็เลยเหมือนพี่หน่องแนะนำเนี่ยแหละว่าแบบเบลได้ไหว้หรือยังแล้วเบลอ่ะลืมนึกไปเลยว่าเรื่องเนี้ยคือชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิต
เออ อ่า
เบลก็เลยได้ไปไหว้พระพรหม
อืมเออ
แอบถามพี่หน่องหรือยังว่าเขาแอบบนไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเขาพาเราไปรำนะ
แอบถามแล้วค่ะ
มีไหม
ก็ความจริงอ่ะคุยกันเล่นๆกับเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยแหละว่าเท่าไหร่เราถึงจะไปแบบไปไหว้
เออ
แล้วประเด็นคือมันแบบมันขึ้นอันดับหนึ่งตั้งแต่วันแรกอะค่ะก็เลยแบบเออเดี๋ยวก็คงต้องไปไหว้
เออ เออ มีมีคือบนบนไว้เยอะไหมหรือว่าที่เดียวเลยเบ
ฟัน
ไม่ไม่ไม่ได้บนเลย
ล
ไม่ได้
ค่ะ
เพื่อ
บนเลยขอ
เบลแค่ขอ
ขอ
เลย
ให้พระพรหมท่านลิขิตคือแบบหนัง
อ่
อ่
ชื่อเรื่อง
า
าเรื่องพรหมลิขิตอะเนาะ
เลยอ่ะไม่ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อ่า แต่จริงๆแล้วมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วไหมกับ
กับกับ
ความคาดหวังของเบลเวลาเราเบลอยากได้อะไรหรืออยากจะพึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย
คือเบลว่ามันหรือ ก็เป็นความสบายใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองด้วย
อืม
กับเออเบลเชื่อว่าเหมือนถ้าเราทำสิ่งดีๆอ่ะอย่างเช่นอย่างเรื่องเนี้ยสามารถทำให้คนมีกินมีใช้มากขึ้นหรือว่าตอบแทนอะไรให้กับประเทศเบลก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะสะท้อนกลับมา
อ่ะ อืม อ่า
อืมอืมอย่างตอนนี้เริ่มกลับมากับปรากฏการณ์ถนนโล่งอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่คนมีความสุขกับการดูละครของเราแล้วก็เราก็ทำเต็มที่จริงๆก็ก็อยากให้คนมีความสุข
เออส่วนตัวเวลามัน on air วันที่ on air เราก็ต้องรีบกลับบ้านไปเพื่อดูเลย
ก็พยายามดูสดเหมือนทุกคนค่ะถ้ามีโอกาสก็จะดูสดแต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเปิดออนไลน์ยังไงยอดหนึ่งยอดนั้นต้องเป็นของฉัน
นี
ว้า
่
ว
แล้วก็อืม
อีพี อีพีหลังๆนี่กระแสจิ้นก็เริ่มมาอีกแล้วนะกับพี่โป๊ปว่า
ใช่เริ่มมาแล้วค่ะเพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อกันแล้ว
เออ เริ่มมีความงอน
อุ้
แต่
งอ
ย
ว่ามันจะมีความหวานอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีแบบกัด
กัน งอนกันนิด
เอ
กัน
นึงเออ
งอนกันแบบมีกัน
อ ไอผู้ชายขี้โวยวาย
เออ
เราก็แมนซะด้วย
เออ
เออ
ก็ว้าวุ่นแหละ
แหละ ไปใหญ่แล้วตอนนี้
เออ อ่ะด้วยกระแสพอพอจิ้นเนาะแฟนคลับก็เลยแบบเอาใหญ่แล้ว
ค่ะ
แล้ว
ตอนนี้เป็น
เออ
อยากอยาก
แฟนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อีก
หรือเปล่าเออ
เหรอ
แล้ว
อยากอยากอยากให้นอกจอเข้ามาแล้ว
คะอ๋อยังไม่ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
อุ้ยเบ
เออ
โอ้ย
ลไปอยู่ไหนมาลูก
เยอะม
ม
เหรอ
าก
า
คะ
มากเรือมาแล้วเรือมาเทียบท่า
สุด
อ๋อเหรอไม่ไม่ได้อ่าน
ของแล้ว
feedback สักเท่าไหร่
ๆอืม
และต่างคนต่างโสดซะด้วยไงทีนี้มันก็โอ้โหพอเหมาะพอ
เออใช่
ว้าวุ่นแหละ
เจาะเอ
อ่ามาวุ่นไงมาวุ่น
อ
ค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็แบบเหมือนเดิมอ่ะกับพี่
เออ
เออ
โป๊ปอะค่ะคือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะเออ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่
เราระบุคำว่าจริงเนาะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามัน
รู้ตัวตนกันเลยเหรอ
มันเห็นกันในทุกมิติอะคือมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกันแต่ว่าคือแบบเออเรา
เออ อ่า เป็นพี่น้องดีกว่า
เออเป็น ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อีกอะเหมือนแบบ
อ่าไม่ใช่อ่าไม่ใช่
กัลยาณะ
อะไร feel
อ่
เอ
นั้น
า
อหนู
เออ
เกื้อหนุนเกื้อหนุน
พูดหน่อยตัวเอง
เพื่อนกันใช่
กัน
แต่แต่เบื้องหลัง
ใช่
เออ
ที่ตัดออกมาให้ดูมันก็มีความสนิทสนมกันแบบเอ๊ะอะไรนะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
นี่ก็โชว์
เออพี่ป๊อปดูมีใจนะเออยังไง
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
ไปถามพี่เขาสิคะถาม
เออ
ถ้าแฟนๆรู้ไม่เป็นคู่จริงก็คือรู้ไม่ขึ้นว่างั้นเถอะ
เออ
คนนะ
เราก็อย่างที่เราบอกคือมันมันมันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือมันไม่จำเป็นว่า
อ่า
เราจะคบกันหรือว่าเราเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่เราข้ามคำนั้นไปแล้ว
แล้วมันอย่างนี้มันจะมีเสิร์ฟ moment หรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เบล
เสิร์ฟ moment ใน
ในการแบบว่าเวลาออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนเขาเริ่มกระแสแรงอ่ะ
ก็เห็นเห็นยังไง เห็นยังไง
ตีกันอยู่นะตอนเนี้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นไม่เห็น
ตอนนี้ตีกันอยู่ไง
หรอค่ะหมายถึงในละครหรืออะไร
เออ ในละครใน
ในละคร
อ๋อใน
ละคร
ละคร
ละครโอ้มีแน่นอนอยู่แล้ว
เอออย่างนี้เบลล่าจะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกไหมฮะ กระแสแรงขนาดเนี้ย
อ๋อค่ะเออได้หมดเลยค่ะ
เออ
แล้วแต่ลูกค้าผู้น่ารักเลยค่ะ
เออ
จ้างได้
โอ้ยน่ารัก
ปลายปีนี้สักยี่สิบตัวเนาะ
อ่ะ
สาธุค่ะ
เออ
เออ
สินค้ายังไม่หมดประเทศไทยใช่ไหม
เออ
ยังมีสินค้าใหม่เกิดได้เสมอเออ
โอเคได้
อะเบลเบลล่าสุดไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วเออเป็นไงเห็นบอกว่ายอดเยอะมาก
ค่ะใช่ก็เป็น เป็นเจ้าภาพกฐินค่ะ ก็มีคนร่วมเยอะค่ะ
เออ
ประมาณสี่ล้าน
เออเอออันนี้คือเยอะสุดตั้งแต่เบลทำกฐินมาเลยไหมฮะ
เยอะสุดค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ได้ลงมือไป
ทำเอง
ทำเองไปนั่งประชุมไปแบบเชิญแขกอะไรทำหลายอย่างมากเลย
อืม เออวันนั้นเป็นยังไงบ้างอากาศสภาพอากาศบรรยากาศอะไรต่าง
ก็ ก็ค่อนข้างนะคะ คือเหมือนเออมีทีมของทางวัดที่เขาจัดการระบบดีมากเลยค่ะ ทุกอย่างก็เลยแบบเหมือน flow เป็นเวลาเวลาไปรวมถึงโรงทานร้อยกว่าโรงที่เขาก็สามารถจัดให้มันไม่เขาเรียกว่าไม่แออัดและไม่วุ่นวายได้
ๆไม่ตี เออ
เออ
ตอนแรกเราก็รู้สึกแบบเออหวั่นใจนิดนึงเพราะเราก็เอ้ยเดี๋ยวตรงนู้นตรงนี้มันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ส่วนมากก็คือตั้งจิตแหละค่ะ
เออ
แล้วก็
ขอให้ทุกอย่างราบรื่น
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ขอเอ่อบุญกุศลส่งถึงทุกคน
นี
นี
ที่อนุโมทนา
่
่โอ้ยนางเอกตัวจริงนะ
เออนะไอในจอหน้าจอเบลล่ารันแคมเปญค่ะ
เออ เลิศ insert ค่ะ รสมากคุณแม่
งงนึกว่าตอบมิสยูนิเวิร์ส
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกเขาบอกชุดแพงมากเขาถามเรื่องชุดหน่อยหนึ่ง
อะไรอ่ะ เออชุดแพงมากยังไงเบล
ชุดแพ ง
เฟนดิโอกูตูค่ะ
มาจากอิตาลีกับร้านหนึ่ง
เออล้านหนึ่งเลยเหรอเกือบล้านเลยเหรอ
ชุดเป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นชุดที่ในรันเวย์กูตูล่าสุด
อุ้ย
เพชรอันนี้เป็นอะไรเพชรชวาลเหรอหรืออะไร
แม่ถ้าถามถามลึกเกินไป รู้ว่าเป็นเฟนดิก็พอ
อ๋ออันนี้ไม่ทัน เออข้อข้อมูลไม่มายังไม่มา
ไม่รู้ตรงนั้นเฮียบอยไม่ใส่ข้อมูลเลย
เออ ชงมาไม่ใส่ข้อมูลเลยอ่ะ
เฮียบอยบอกว่าชุดแพงถามว่าเพชรจากไหนไม่รู้
ค่ะทุกอย่างมันเป็นงาน handmade ตัดมือใช่
อ๋องาน handmade ก็เลยแพง อันนี้ไปหลังหนึ่ง
โอเคค่ะ
อ่ะ
ไปได้แล้วใช่ไหมพี่จี
ไปได้แล้วค่ะอ่ะเบลเบลขอขอกล้องพี่กระเทยหน่อยนะกล้องพี่กระเทยนะ
ได้ไหมพี่ทอม ขอได้ยังพี่ทอม
ได้สวยมาก
เออพี่ทอมดูหน่อยหนึ่งสองสามเก่งมากเก้าโอเค
เออ ได้แล้วเว้ย
เอออาเบลล่ามาทางนี้นะจ๊ะสวยมากเหมือนดาราเลย
เออ เป็นดาราพี่ดอก
เออว้าย
เบลมาที่หน่อยลูก
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เอาเบลจ๋าที่ขอผ่านลูกหนึ่งสองสามสวยมาก
ไปเอาคุณแม่ เบลล่านารีกล้องนี้จ้า ว้ายรถมาก
ดีเลยเบลจ๋า
ว้าย สวยมาก ช่วยกันเร็วช่วยกัน ช่วยกันเร็ว
อ่ะเบลมองกลางเบลมองกลาง ชุดเป็นดีหนึ่งล้านบาท
ว้ายเป็นล้านเลยเหรอพี่
เออ
เออเอามาอีกจากอิตาลี
ว้าย เหนื่อยแล้วอ่ะ
เพลงค่ะ เพราะว่าโตมากับยุคที่แบบเพลงเป็นทุกอย่างในชีวิตค่ะ
เออเพราะว่าแหละดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะคอยเล่นกีตาร์ให้ชีวิต
พอพอพอค่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ
อ่ะเรามาส่องชุดนางเอกสาวนะคะราคา
หนึ่งล้านบาท
ว้ายแรงเกินแก
เป็นงานเย็บมือนะคะคุณผู้ชมเอ
ว้ายเออหมุนว้า
อ เวอร์เกิน เออเลิศล่ะ
อ่า
Hola El Salvador
เหนื่อยแล้วอ่ะ
Hola
ยังไม่ได้อีกเหรอ
เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายรูปเบลล่าเลยเนี่ย
ไม่ได้เหรอ
ใช่
อ่ะเบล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 อันนี้เขากล้อง
มาแล้ว
พี่เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เบอร์หนึ่งสองสาม โอเคได้แล้ว พี่ตังก่อนได้ไหม
เอามามา เรียบร้อยพี่เบลพี่เบลขอบคุณขอบคุณมากเลยจริง
บอยไปไหน พี่บอยเขาบอยไปไหน
ๆอ้าว